ครับช่วงนี้ก็พักเรื่องรอกตกปลาไว้มา เปลี่ยนเป็นจับหอยกันมั่งนะครับ ช่วงนี้อยากอยากจะจับหอย <laughs> เป็นหอยขมครับ มันเป็นบ่อ บ่อผมนี่เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ สมัยก่อน เป็นบ่อร้างแล้ว ก็เลย ปล่อยทิ้งไว้ จับหอยมาลอง เปลี่ยนดูมั่งครับ ใส่ไปบ่อละสักสามกรัม สามกำมือก่อน บ่อมีเยอะครับ เป็นบ่อเคยเลี้ยงกุ้งก้ามแดงไว้ ให้แม่บ้านเขาหา หอยขมมาให้มาลอง ปล่อยดูครับ <laughs> เผื่ออยากกินหอยขึ้นมา มี ประมาณกี่บ่อเนี่ยห้าบ่อได้ไหม ไม่พอแล้วมั้ง ช่วงนี้ใบไม้ฝนตกลงมาใบไม้เยอะหน่อย เปลี่ยนไปเลี้ยงหอย เลี้ยงหอยได้เงินหมื่นครับ ลองดู เพื่อมันจะโตเพื่อมันจะได้ผลจะได้ขยาย อืม อืม กลิ่นไม่ค่อยดีเลยจับหอยทีนึง ลองดูครับ ข้างบ้านก็จะรกๆหน่อย มาเดี๋ยวไปปล่อยบ่อใหญ่ด้วย อืม ไอ้ปลาครับ เอาสมาชิกใหม่มาให้ ห้ามกินนะเว้ยหอย อืม ไม่รู้มันจะออกลูกมาแล้วจะไปตันกับ ตัวดูดน้ำผมหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ <laughs> ช่วงนี้ก็พักการนำเสนอรอกสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะมีคำสั่งไปช่วยน้ำท่วมแถวสุโขทัย แถวนครสวรรค์ ต้องรอดูคำสั่งก่อนครับ